ไหนมาเขามันหลายมือน่ะ
เจ็ดศูนย์อิหยังนี่ล่ะ
อืม มันก็คนขออีพอขอจะแขนจะร่างแล้วผัดว่ากันคือคือบ่ว่าขอจักร้อยของร้อยบ่ว่าก็คือ หัวขังน่ะให้กับได้หลาย เออก็ต้องเอาเขามาถวายเกิดถือและเปิดถือนะลูกนะ แกมามือนี้เลยแกมามือนี้เลยใช้รถหอยขังมาเลยอืมได้รู้บอกอ้าว ให้ทีมงาน เออนั่งบนถือนี่ละมือคิดตานี่ละเอาให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงแล้วก็รวยอืมเอาจบข่าวถ้าว่าหอยขังรำคาญอืมข้างว่ามือเข่าจังกับว่าว่านั่ง ว่างไปว่างไป
<laughs>
เอาเด้อเอายืมมันว่าอย่างนี้ดอกเขาปื้อแล้ว
ครับ ครับปู่
ขั้นว่ามือเข่าพ่อพ่อบอกนั่งจักมือ
<laughs>
พ่อถึงมันเอาเข่าลงจอทันที
ครับ
มันหาอ่างผู้นั้นอ่างผู้นี้ถ้าเบิ่งพอถามกินน้ำเกลือคือเปิดคือคือหายพ่อบอกเขาเด้อ
ครับปู่
อืม เนี่ยพ่อหัวหรือว่ายืม
สวัสดีครับ
มันอยากอ้างหรือนะเนาะ
ครับ <chuckles>
มันว่ามันมือเข่าหลายมันคือกล้าแกมากบ่ บ่แกมากมันก็บ่ได้หรอกมันบ่ยืม
ครับปู่
ต้อง
อืม
ต้องเจอพ่ออย่างนี้
แม่นอ่างคนดีนะอืมแม่นบ่ อืมเบาขวางมันเถอะเลยปืนจะโทษครับเนาะ
ครับ <chuckles>
บ่ได้เงินบ่ได้เงินดอกบอกหอยครั้งมันรู้เรื่องมันปืนมันคือตาย
<chuckles>
คนเฮ็ดหยังมันก็บ่รู้เรื่องเรื่อง
ครับ
เบาขวางมันอีกก่อนอืม บาดนี้อ่างคนว่าเจ้าของมีเข่าหลายมือเรื่อง
ครับปู่
บาดนี้ถ้าบ่เด้อพ่อถือว่างแผนให้มันเอาเขามาให้ อืมเกิดคือรถมันน่ะมา
แก๊สใส่รถ
เกิดคือเปิดคือขอบมาเริ่ม เออมันคือกล้าให้พ่อบ่
เจ็ด
อืมคือมันอ่างเขามันได้บ่อืมงามขอพ่อน่ะจากนึกมือนึกถึงขอจากร้านของร้านแล้วคุณน่ะเริ่ม
เจ็ด ครับปู่
อืม อยากได้ก็ต้องเอาเขามาแลกเอาก็มันบอก
ครับ
อืมโอ้ยจะใครสิได้บอกอืม อันนี้นางกุมราวงจะปาสะสมข้างวงกับอีพ่ออกหักอีพ่ออกหักตั้งแต่เมื่อวานว่าสั่นอืม ลงตัวไหนก็ไม่ถูกถ้าไม่ลงมันเฉียบออกอีพ่อเอ๋ยว่าสั่นอืม
<chuckles>
อาอีนางกุมราทำใจทำใจเมื่อแรงก็ได้คืนนะลูกเนาะอาขอให้อีนางกุมราเออไปต่อทึ่งต่อห้อนดูดอกไปเมื่อคักแล้วจิอืมเอาเมื่อคักพ่อคือให้ต่อทึ่งจ้ะ เอาหาคลิปบาทใช้อีนักกุมรา อีนักกุมรา หาคลิปบาทพ่อโตขึ้นบ่ช่วงบ้านน่ะ พ่ออีพ่อพ่ออีพ่อว่าฉันอาพ่อก็เอา เอาหาคลิปบาทไปโตขึ้นช่วงบ่ายสามแล้วลูกเด้อ เออช่วงบ่ายสามบ่ายคือแล้วก็บ่ายห้า เด้อเท่านั้นแหละ บ่ายสามบ่ายคือบ่ายห้าเด้ออีนักกุมราเอาไปหาคลิปบาทถามรายการพ่อดีหรือหรอกเนาะ อืมนะหาคลิปบาทคุ้มหรือหรอกอืม อันนี้ของใคร อันนี้เขียดบักเอ๋
ครับ
อืมหรือนายสุรัตน์ปัทมาพรวารตี้พร้อมครอบครัวขอแขกคุ้มทางบุญไปเรื่อยๆนะอีพ่อนะ เออลูกก็มาเหมือนเดิมเอาหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะ เออไปทู่คือสิขายหมดจะเว้นจะมึง
ครับ
สงสัยว่าอีนางปัทมาวาไรตี้ขายถูกแน่
สาธุครับ
ขายถูกคนก็ได้ซื้อนี่แหละจะขายแพงแล้วลูกเด้อ
ครับ
ขายตัวละสิบเจ็ดบาทเท่านั้นแหละเด้อ
ครับ
มันจะขายหมดทเว้นเข้าใจง่าย
เข้าใจครับ
เออขายตัวละสิบเกตสิบเกตบอกอีนางปัทมาวาไรตี้ด้วยว่าพ่อบอกขายสิบเกตมันค่อยถูกนะลูกนะ อ่าเจริญเจริญ
สาธุครับ
อืม เมื่อแต่เว้นเมื่อแต่หัวค่ำลูกหรออืมแต่เก้าสิบปุ่นน่ะสองทุ่มสามทุ่มจังสิหมดเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็สิหมดประมาณหกโมงแรงได้รู้หรอกเด้อหกโมงแรงได้รู้หรอก
ครับ
อันนี้เขาอีนางนางน้อยบอก เออขอสะสมสร้างบุญเด้อพอเด้อน้ำอีพอน้ำแม่คู่นั่นแหละหอยเขียนไปน้ำเรว่าท่านเอาไม่เป็นไร เอาขอให้อีนางนางน้อยสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ ให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาพพระหึงแล้วก็รวยเจริญอืม หมดยัง
หมดแล้วครับปู่
หมดแล้วบอกอืม หมดแล้วก็เช่าว่าส่วนตัวมันเป็นยังของข้าถึงอะไรแล้วเรื่อง
<laughs>
มันเข้าไปถึงแค่ป่าก็ไม่เอาเกลือ เอาจังงาน จานเขาก็ใช้จานป่า
ยิ้มยิ้มหนึ่งเขาไหมหนึ่งเขาไม่ไว้เด้อปู่
เหนียวกับเหนียว ถึงเขาไม่ติดเขียว เหนียวเลยอืม
เหนียวติปู่
เออมึงนำบักพร้าวหอมบ่มึงนำบักพร้าวหวาน
น้ำข้าวหอมเลยติปู่
หอมหอมหอม หอมยืม
ครับ
เออนำบักพร้าวกับหอมหรือก็ร้องมือเนาะ
ครับ
อืม เอาลูกรักไปคือได้โคกได้ราบได้โคกได้มันคือเก่าอ่ะว่าคือคลิปหา พากันไปฟ้อนรำเด้อ พ่อก็ถือไปรู้ดอกบ่ไปจังไดปูที่นั่งขายอยู่น่ะ
ตอนเช้าหรือพ่อ
อืม เออไปนั่งมือเข้านั่นละอืม
ครับ
ไปเริ่มนั่งมือเข้ามันจังบ่เดือดร้อน
ครับ
คันมันห่อนเห็นนางเอกเห็นนางร่ำพ่อก็ยึดโกงเนาะดาดนาเด้อเลยอืม
<chuckles>
ก็พูดนาเด้อเด้อเด้อ
ครับปู่
เออหักไปแก้เข้าแก้เขี้ยวมันก็ดีเด้อล่ะคนละหมากรากไม้เพื่อก็รับให้เด้อ
ครับ
ครับ
แม่คู่กับไปขอพ่อน้ำองค์ปูนั่นละเออปูชื่อพระเขาเลยคือเก่าเก่าเปิดเลยคือเก่าเก่าเปิดนั่นละอืมไปมาหาคู่กันนู่นน่ะครับปูดื้อนั่นน่ะหูจักงาม
ครับปู่
เออปูดื้อเลยคือเก่าเกิดขุนบ่แม่นบ่เริ่ม
ครับ
ครับ
อืมปูจากเก้าเก้าเกิดบ่แม่นบ่เริ่ม
ครับปู่
ปูชื่อพระขาวใช้ยาเก้าเก้าเปิดอืมเนาะ
ครับ
เออลูกหลานคงเข้าใจทุกคนทุกคนด้วยนะอืมเออมามือนี้ก็คือว่าคือคือคืออืมพอมามือนี้มันคือเป่าพอพอมันคือปวดคือเกินค่ะมันก็คือมือเป่าอีกเรื่องเออรูดเป่าไป
ครับปู่
อืม ช่วงแรกอะพอช่วงสิบเก้านาฬิการูดเป่าไป
สาธุ สาธุครับปู่
ได้แค่นี้แต่บ่ได้ยังมากมายบ่ได้หลายอย่างแล้วลูกเด้อเอออ้าวให้ลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองได้มาเจริญเจริญนะลูกนะวันที่สิบหกจะออกไหม
สาธุครับ ครับ
วันที่สิบหกไหม
วันที่สิบหกพอสิบอกไหมเราเริ่ม
ครับปู่
อืมเดี๋ยวพ่อบอกร้านลูกร้านไม่ทับโค้งอืม
ครับ
เออฟังเดี๋ยวดึงหัวหัวไปสักคนเด้อเด้อ
ครับ
เออข้างบ่อยากหัวก็ไปยึดไปแก๊บเอานะเรียกใช้เก้าศูนย์น่ะอืมไม่แค่นั้นละอืมเอาเจริญเจร
ครับ สิา
ญ
สาธุสาธุปู่
ธุสาธุ
ครับ สวัสดีครับอ่ะแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสี่ครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมื้อนี้นะครับอ่าแม่ครู่กาผ้านักน้อยครับไปใส่บาตรอ่าหรือว่าไปจังหันเช้าอยู่ทางวัดสาสนุบลวรารามครับพร้อมกับนำกับข้าวอ่าไปถวายอ่าทางวัดนะครับเนาะครับอ่าพระอาหารเช้าครับผม ปูตาไปจุดธูปเนาะครับหรือว่าแม่ครู่ไปจุดธูปครับแต่กิ่งอยู่พุ่นมันเป็นหอปูเก้าเก้าเจ็ดมันบ่ครับปูหลงว่าเก้าเก้าแปดเด้อครับเด้อปูหลงว่าเก้าเก้าแปดพอเว้าตัวใดหลงเว้าตัวใดก็ตัวนั้นละว่าซั่นว่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาครับปูหลงเว้าเก้าเก้าแปดสำหรับตัวเลขธูปที่ไปจุดได้อยู่หอปูตาเนาะครับเนาะอยู่วัดสาสนุบลวรารามครับเลขธูปสามตัวได้สามหนึ่งหกนะครับเด้อที่แม่ครู่เพิ่นไปตั้งจิตอธิษฐานครับไป มื้อเช้านี้กับนาคน้อยครับไปทำกับข้าวครับถวายทั้ง พระภิกษุสงฆ์นะครับเนาะครับผมอยู่ทางวัด ครับจุดธูปได้สามหนึ่งหกแล้วก็ อยู่หอปูตาว่าซั่นหอปูตาเก้าเก้าแปดว่าซั่น ยิ้มได้ว่าเอาปูหอปูตาก็เก้าเก้าเจ็ดตัวซั่นปูบอกว่าอ่าพ่อบอกว่าหลงบอกไปตัวใดก็ตัวนั้นละว่าซั่นว่าอ่ะบ่แน่ครับเพราะว่าเก้าแปดมันก็ตรงกับความฝันของสร้างเสยพอดีที่ครับเด้อครับผมอ่ะทะเบียนของสร้างเสยนะครับทะเบียนรถสร้างเสยครับผมแล้วก็ปู ครับปูฝากให้เนาะครับเนาะปูฝากให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นเดินทางมาจากต่างจังหวัดเมื่อวานนี้ครับมากับบ่มีผู้อยู่มีแต่แตงโมครับอยู่หอแอดยิมก็ อ่ากลับไปธุระแม่ครู่เพิ่นกลับไปธุระ ครับผมปูฝากเติมน้ำมันให้ เอฟ ซี ที่มาเมื่อวานนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทอ่ะเก้าเจ็ดศูนย์ด้วยครับเด้อเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมอ่ะ เอฟ ซี กับพิจารณาเอาครับถูกคำบอกคำจา ของปู่มีรางวัลเพราะว่าจะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะเฮากลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับสำหรับคุณกุลวราครับการร่วมบุญร่วมกุศลกับปูมาฝากมาทางหนักหน่อยนะครับเนาะปูเลยให้คุณกุลวราแก้มือมือนี้ก็คือห้าศูนย์นะครับเด้อห้าศูนย์ครับสำหรับแนวทางมือนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าช่วงแรงช่วงบ่ายนะครับเนาะหรือว่าจะสองทุ่มครึ่งครับผมที่พ่อแม่พี่น้องรอคอยครับโชคลาภจากปูครับ เก้าเก้าแปด สามหนึ่งหก เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกนะครับเด้อเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าห้าครับผม เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับถูกคำบอกคำจากของปูมีรางวัลสำหรับปู ตาให้หอยสังนะครับให้หอยสังให้พี่หอยสัง ครับเก้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าเก้าร้อยเก้าสิบครับแต่ว่าอ่า ปูตาให้หอยสัง อ่าเอาเขามาเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละ อ่าเจ็ดสิบแปดสิบมื้อนี้ครับมื้อนี้นะครับเด้อเจ็ดสิบแปดสิบครับอ่ะครับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลเด้อครับเด้อ ครับผม ครับสำหรับ ตัวเลขแม่คู่นะครับแม่คู่เพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็มีหนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งเจ็ดนะครับเด้อและก็เป็นเลขธูปที่จุดเมื่อเช้านี้ครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกตัวเลขธูปที่แม่คู่ไปจุดอยู่หอปูตา บ้านเลขที่เก้าเก้าแปดว่าซั่นแต่ว่ามันเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะปูตาบ่ผิดแอดยิมก็ เว้าตามปูครับได้สามหนึ่งหกนะครับเด้อเลขธูปที่แม่คู่ไปหยิบไปอันที่ไปจุดอยู่หอปูตาเมื่อเช้านี้ครับผมครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ ทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ดำแต่ด้วยครับความเจ็บใหญ่ใดความไข่ยาให้มีครับผมวันที่สิบหกนี่ครับก็ขอให้เบิกบุญได้นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเฮาก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับแม่คู่หอมหวนนามาครับสวัสดีครับคุณแม่อินทราศรีมงคลเลขท้ายรถหอยสังแอดยิ้มจำได้แต่เจ็ดศูนย์นี่แหละครับ อ่าครับลงท้ายด้วยเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์เจ็ดนี่แหละครับครับผม สี่ศูนย์เจ็ดคือประมาณนี่แหละครับผมห้าสี่ศูนย์เจ็ดครับประมาณนั้นเด้อครับเด้อครับผมครับแอดยิ้มว่าเป็นตัวนี้ละเดี๋ยวไอ้พี่หอยสังคนที่ทักมาเดี๋ยวครับผมก็จำจำได้เพราะแม่นว่าว่ามัน ห้าสี่ศูนย์เจ็ดประมาณนั้นครับผมอ่าครับผมแต่สิจะถามรายละเอียดอีกเทื่อนึงครับผมแอดยิ้มพรุ่งนี้อย่าลืมขอไปธนาคารนะคะครับผมเดี๋ยวแอดยิ้มจะขออ่าธนาคารให้ เอฟ ซี นะครับเด้อครับมืออื่นครับผมให้ทักมาเดี๋ยวแอดยิ้มถ้ามันลืมบางเทื่อมันก็ลืมนะครับเนาะครับเดี๋ยวแอดยิ้มจัดให้ครับผม ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเนาะที่อ่าส่งคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องทั้งหอทั้งทีมงานครับคอมเมนต์ดีๆสุภาพสุภาพเนาะครับก็ขอขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับเพราะว่าจะหวยปูเขาว่าเขาครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกะกะรุณานะครับเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับผมก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อครับเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อไปร่ำถวายอยู่วัดปู่เททองแล้วครับผมเออแล้วก็มื้อวันที่สิบหกก็ร่ำอยู่หอคือเก่าครับผมอ่ะก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนวันที่สิบหกก็ขอให้เบิกบุญได้ แอดเลขรัฐบาลไทยสามตัวท้ายกับปู่ให้ด้วยนะคะครับผมครับผมเดี๋ยวยัดยิ้มจะจัดให้ได้ครับเด้อเอาหวยรัฐบาลไทยสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็สองตัวท้ายครับผมรางวัลอ่ารางวัลสองตัวท้ายแล้วก็ครับผมยิ้มลืมขึ้นเงินให้ปู่เปล่า เช็คไลน์ หน่อยค่ะครับผมเมื่อนี้แอดยิ้มบ่ได้ขึ้นนะครับเธอเพราะว่าอ่าไลน์ครับมันเขาอ่านบ่ได้ครับผมอ่าครับเพราะว่าไอ้ทางอันไอ้แต่แอดยิมปักหมุดไว้แล้วครับแอดยิมปักหมุดไว้แล้วครับผม เขาเจ้ามาซ่อมไอ้เน็ตอยู่ครับผมครับ ครับก็จะเป็นมือรุ่นพุ่นละครับเป็นมืออื่นครับผมให้สบายใจได้ครับผมก็มีอยู่สี่หาคนนี่แหละครับที่แอดยิมเข้าไปอ่านเบื่อได้ครับมาฐานะก็ส่งสลิปมาให้แอดยิมใหม่ได้ครับเด้อครับผมอ่าที่ส่งมาเมื่อวานนี้ครับผมแอดยิมเข้าไปเบิ่งอยู่มื้อเช้านี้แต่ว่าครับมันบ่เห็นจำนวนเนาะครับเนาะจำนวนปัจจัยที่ส่งมาครับผมเดี๋ยวแอดยิมให้เพิ่นมาซ่อมอ่า ไอ้นี่ครับซ่อม ไอ้ <laughs> อิหยังก็ครับสามไอ้สามบีบีก่อนครับผมเพราะว่าครับ ครับผมครับครับครับอ่าส่งสลิปยิ้มมาให้ยิ้มอีกเทื่อนึงแน่แต่ว่ายิ้มปักหมดไปแล้วละครับมีอยู่สี่ห้าคนนี่แหละครับผมครับที่บ่ได้ขึ้นมื้อเช้านี้เนาะครับครับเอ็ดยิ้มขอเบิ่งรายละเอียดอีกเทื่อนึงเนาะครับอ่ะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกะกรุณาเข้ามารับเบิ่งรับชมเพื่อเก่าครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ